K1 พร้อมไหมคะ อ่ะเยอะหน่อย เก่งมาก ใส่เยอะๆใส่เยอะค่ะ น้องน้องดูน้องความน้องความเยอะหน่อย ใส่ไง น้องทิตาน้องทิตาใส่หน่อยลูกทิตาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอารา จะมานำเสนอ โปรเจกต์ สับปะรด อะไรจ้า
ที่ น้องนะคะ อันนี้คือเรื่องที่น้องๆเลือกมานะคะ เช่น มีเรื่องอะไรบ้างคะ เรื่องอะไรคะ แล้วมีอะไรอีกคะ สตรอเบอรี่ แล้วก็มีเรื่อง แอปเปิ้ลสับ มีสับปะรดอะไรอีกคะ นกแก้ว โอเค แล้วเด็กๆโหวตกันในห้องผลสรุปได้เรื่องอะไรคะพี่เน เรื่องอะไรครับเขียนเรื่องอะไร สับปะรดนะคะน้องๆK1ก็โหวตกันได้เรื่องสับปะรดนะคะโอเคว่าประสบการณ์เดิมที่น้องพามได้รู้เกี่ยวกับเรื่องสับปะรดเนี่ยสับปะรดเป็นยังไงบ้างลูก เยี่ยมมากเยี่ยมมากค่ะรสชาติเปรี้ยวแล้วอะไรอีกคะ มีหัวสับปะรดด้วยนะคะ โอ้น้องฟางบอกมีสีเหลืองกับสีเขียวด้วยนะคะเก่งมากไหม โอเคมีอะไรบ้างคะหนูอยากรู้เรื่องอะไรบ้างลูก
สับปะรด
นะคะแล้วก็ หนูอยากรู้อะไรอีกนะ บอกให้ฟังนะ
ปลูกสับปะรด
ปลูกสับปะรดอย่างไรใช่ไหมคะโอเคไฮไฟว์ค่ะโอเคเก่งมากพอมาถึงตรงนี้ teacher ก็ได้ถามเด็กๆว่าแล้วกิจกรรมที่น้องๆอยากทำในห้องนะคะมีอะไรบ้าง น้องไอ้บ้านอยากทำอะไรบ้างครับเนี่ยที่ teacher บอก
อยากทำเกี่ยวกับ อยากทำเกี่ยวกับ ไปกินสับปะรด
เก่งมากแล้วมีทำเกี่ยวกับอะไรอีกครับ
น้ำมันสับปะร
ปั้นดินน้ำมันสับปะรดโอเคเก่งมากค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ด
teacher จะแนะนำให้รู้จั พอเราได้เรียกแล้วใช่ไหมเราก็เอาสับปะรดใช่ไหมคะน้องลินมาดูกันมีส่วนประกอบอะไรบ้างแนะนำเพื่อนด้วย
ส่วนประกอบ
อ่ะอันดับแรกเลยอันนี้เขาเรียกอะไรคะ หัวจุกไหนต่อ ข้างนอกนี่เขาเรียกอะไรคะ
พระเจ้ายิคุตา
มีตาสับปะรดแล้วก็ เปลือก ใช่ไหมลูกใช่เปลือกสับปะรดแล้วถ้าเราผ่าลงไปข้างใน
ใช่
ผ่าลงไปข้างในแล้วด้านในนี้เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะลูก ใช่อ่ะพูดดังๆไม่ยินนะ
ตัวสับปะรด
เราเอามาปลูกลงไปไหนนะ
ใส่ถัง
ในถังโอเคเก่งมากแล้วอันนี้มีพันธุ์อะไรบ้างเนี่ย อันไหนภูแลภูแลลูกไหน
ใช่ครับพันธุ์แล
พันธุ์ภูแลนะคะโอเคแล้วอันนี้อ่ะ อ๋อราชาจะเป็นลูกอะไร
ใหญ่
ต่อมาอันนี้เนาะ น้องๆก็ได้มีการประดิษฐ์อะไรเอ่ย
สับปะรด
เด็กๆทำยังไงคะเนี่ยถุงมือสับปะรด วาดอะไรด้วยคะเนี่ย
วาด
วาดลายสับปะรดเองนะคะโอเคแล้วด้านล่างคืออะไรคะ
สับปะรด
โอเคครับพัดสับปะรดโอเคขอบคุณมากค่ะ ต่อมา ผลงานชิ้นประดิษฐ์ของน้องๆก็ยังมีอีกอันนี้คืออะไรเอ่ย บาร์บีคิวค่ะบาร์บีคิวสับปะรดใช่ไหมคะ ไหนลองบอกพี่ๆซิว่าทำยังไงน้องภาษา ให้พี่ๆดูซิใครปั้นเนี่ยดูซิสวยไหมไปถามพี่ๆดูซิสวยไหมคะ สวยไหมลูกสวยสายพันธุ์ต่างๆด้วยใช่ไหม
ใช่
มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับพันธุ์ลูกเล็กนี่เขาเรียกอะไร
ภูแล
เรียกว่าไฟ มีภูแล แล้วก็สายพันธุ์นี้มีลูกใหญ่ๆเลยนี่ลูกใหญ่ๆแบบนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรนะ ราชาโอเคเก่งมากขอบคุณมากค่ะ แล้ว พอเราได้เรื่องเรียนรู้มาหมดแล้วใช่ไหมน้องๆได้มีการทำผลงานนี่ผลงานรวมกันคืออะไรเอ่ยน้องมาดา
สับปะรดยักษ์ค่ะ
เยี่ยมมากเลยให้น้องหน่อย สับปะรดยักษ์นะคะโอเคแล้วใช้อะไรในนี้บ้างอุปกรณ์มีอะไรบ้างเนี่ย มี
ปากกา
ลูกโป่งโอเคมีอะไรด้วยเนี่ยาวนะคะแล้วก็กระดาษ
ก กระดาษ
สี
สีเขียว
นะคะโอเค
และก็สี
สีน้ำใช่ไหมคะโอเคค่ะโอเค
พวกเรา อนุบาล 1ขอจบการนำเสนอ โปรเจกต์ จับรถ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ